สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดจุกูทุกคนเนาะ
สบายดี ทุกคน มื้อนี้มากินต้มไก่พี่น้อง
เอามาเป็นต้มไก่
ลาบไก่
ลาบไก่ ลาบไก่
ลาบไก่ ต้มไก่นั่นแหละ โอ้ย
นี่ผัก มา โอ้ หลายอย่างหลายแนวเลยพี่น้องนี่ โอ้ย มา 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 สิบอกพี่น้องบ่ถืกก็ผัก
แซ่บๆ นำกันพี่น้อง
ฝากช่องยูทูบไปด้วยพี่น้องเด้อ ชงคนสร้างตัว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะพี่น้อง
มา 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 แซ่บอยู่ได้นี่ได้
อุ้ย ต้มลาบไก่ ลาบไก่บ่ต้มไก่ โอ้ย มา มา พี่น้องกินนำกัน กินข้าวยามมื้อแลงพี่น้อง ข้าวแลง
มื้อใดจักหน่อย กินกลางเว็นหลายมื้อแล้ว กินต้องทำอีก
พี่น้องเอ้ย แตงกวา
เดี๋ยวมีอาการ
ผักหลายเนาะ
เอา ถ้านั่งเลย
ลาบนั่นน่าก็แซ่บเนาะ ฝีมือ
สูตรนี้ยังบ่ทันได้บอกไปได้นี่
จำบ่ได้
ยังเสื่องไว้อยู่
จำบ่ได้จ้ะ
ยังว่านี่แหละ เสื่องไว้อยู่ บอกใครบ่ได้ได
ผักใช่ปะ โอ้ ผักอะไรพี่น้องครับ ผักแล้วผักหลาย
ผักยังไง ผักมะกอกบอก
กอก ผักมะกอก จักผักยังเขาเอิ้นผัก บ่ฮู้จักเลย มันจะเขาพากินแล้วก็กิน
กินลาบก่อยเด้
ผักนี่เนาะ บ่จักชื่อ มีแต่กินแล้วนะ ผักยังเลย แซ่บคือเก่าเลยพี่น้อง
พริกมัน
โอ้ พริก
บ่เผ็ดดอก พริกอ่อน สีหมูแดงบ่เผ็ดดอก
อย่าว่า สีบ่แดงเหรอ สีบ่แดงจะเผ็ด เผ็ดหอม
มักแต่ได้เผ็ดเนี่ย
มันคำพี่น้องเอ้ยมัน เฮ็ดกินกับแต่เว้นแล้วเพื่อมันสิแล้ว มันเลยคำ
เปลี่ยนบรรยากาศน้ำ ที่ต้องไว้ไล่มือแล้วเปลี่ยนบรรยากาศต้องคำเอง
มันกลืนบ่
ลาบไก่ชุดแซ่บตัว
หลับไก่พี่น้องเอ้ยลาบไก่
ไก่บ้านเนาะได้นี่ไก่เลี้ยงได้
เลี้ยงเองบ่
เลี้ยงเอง
เจ้ามีทั้งไก่ทั้งเป็ดเนาะเลี้ยง
นี่นะ เศรษฐกิจพอเพียง
ข้าวเหนียวหอดพี่น้องเอ้ย เขาคือติดมือใช่ปะ
คนดุเด้
มันดุเขาติดมือวะ
บ่ห้างกันว่าวเขาดุเขาติดมือ
แม่นบ่
แม่นนะ โบราณว่าคนดุเขาติดมือ
ที่ขาล้างมือจ้ะ
เรื่องว่าแหละ อะไรคนดีได้เจ้านี่
ดุมันเนาะ ผักเนาะ
ถ้ามันกองผักเลย สมมันลำ พี่แสบ
บ่แม่นบ่คมลำ สมกับลำก็มี
นี่ คมลำมันต้องมีคมน้ำตาลนะฮะ ไปอยู่คุณอ่ะ
เดี๋ยวนี้สมลำเนาะ
ผู้ชมล้ำเลย
ลาบไก่พี่น้อง ผักนี่ก็ได้มักกะเดียวพี่น้องเอ้ย
ผักหลายให้แซ่บเนาะ ผักเด้อว่ะ ลาบนี่นะก็แซ่บยามนั้น เอาแต่บ่ให้สูตรได้เดี๋ยวนี้ เชื่องไว้ผู้เดียว
รักษาอีกนะ
ลาบไก่ลาบเป็ดลาบงัวก็แล้วแต่ บ่ให้สูตร เชื่องไว้ผู้เดียว
หวงขนาดเนาะสูตร
โอ้ หวงแล้ว
เผ็ดเลยวะ
เผ็ดจังได๋ พริกที่บ่ได้แดงที่เผ็ด
โอ้ เผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย
พริกอ่อนดอกเชียวขาวเนี่ย
มันบ่อ่อนแล้วปานนี้
พริกแกงสีทองแดง
เผ็ดเผ็ด
กินยามใดก็แซ่บยามนั้น
แซ่บแล้วเนาะ เฮ็ดแซ่บ
สูตรนี้บ่บอกให้ดอก
เชื่องมา
เชื่องไว้ จำเช็ดที่หนึ่งครับไปดีเห็ดผู้เดียวบัวบอกให้ดอก
<coughs> ย่านหมูเห็นนำอีก โอ้เจ้านี่ขี้รักเด้ขี้รักสูตร
ได้แล้ว สูตรแซ่บ ใครบอกเขาเนาะ
โอ้คัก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 พี่น้องเอ้ยมามามากินนำกัน
โอ้ เผ็ดบ่
เผ็ดเผ็ดแห้งแซ่บ
อืม
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บมันสุดยอดเลยเลยนี่ความแซ่บ
โอ้ เวทลาบไก่ลาบเป็ด ซอยจุบ่แดงแก้วบ่
ยกนิ้วให้เลยพี่น้อง
บ่ค่อยบอกค่อยดอกเสื่องไว้ผู้เดียว
สุดยอดเลยฝีมือเพิ่น คันสิกินลาบกินต้มแล้วแม่นต้องโทรหาเพิ่นได้พี่น้อง บ่โทรหาก็บ่แซ่บ บ่ได้กินผู้เดียว น้องมีเพิ่นมากินนำ
ฝากช่องไว้ไหมล่ะ ช่องหยังให้เพิ่นติดตามถูก
ช่องส่งคนสร้างตัวพี่น้อง ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ให้ไปต่อได้อะนะ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดซับใบมะกรูดหยังนี่แหละ
ซับทุกอย่างเลย
ซับมันทุกอย่าง กดติดตาม ให้มีกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆ ไปได้อีก
ผักเนาะ แซ่บบ่ ผักไม่หรอก บ่แซ่บเป็นสิเบิด ฝีมือการลาบนี่สุดยอดแล้ว
โอ้ย
อันนี้ โป้ให้แล้ว
สูตรลับได้นี่ บ่ได้บอกใครได้นี่
ยกโป้ให้แล้ว ยกโป้
เสื่องไว้ตลอด เฮ็ดจั่งใดนี่ แอบเฮ็ดผู้เดียว เสื่องไว้
ไว้ให้เบิ่งให้ ไว้
โอ้ย บ่ได้เบิ่งบ่ได้แล้ว เดี๋ยวไปฮู้สูตรลับนี่เว้ย มื้อหน้าเพิ่นบ่เอิ้นแล้วนี่ โอ้
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
ยามหิวแฮงยามมากินมันแซ่บที่เนาะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
เชื่ออย่างเดียวมันมืดเนาะ
โอ้ย
มืดเลย มันบ่คือกลางเว็น กลางเว็นมาทำงานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก
เลย
บ่ค่อยว่าง
ต้องเอากลางคืนนี่แหละพี่น้อง
คือว่าแล้วกินเว็นมาหลายมื้อแล้ว เอากลางคืนมั่ง
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศ สลับสับเปลี่ยนกันไป อ้าว
ท่านก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ